ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมวันนี้นะครับผมมาทำตามคำขอนะอย่างอย่างที่น้องๆบอกว่าพี่แบงค์ครับช่วยแจกเลเวลน้อยๆไปถึงมากๆได้หรือเปล่า ผมก็บอกว่าเฮ้ย มันจะทำได้เหรอ จะทำได้จริงเหรอทุกคนเฮ้ยข้างบนเขามีอะไรกันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเขามีอะไรกันวะโอเคครับเพราะฉะนั้นแล้วมหาเทพแบงค์ก็จะทำตั้งแต่เวลน้อยจนถึงเลเวล max หรือเลเวลหนึ่งร้อยจนถึง สองพันสามร้อย นะครับก็ แม่ทำตามคำขอแล้วกันนะครับน้องๆส่วนไกตันเจ็ดร้อยหรือ สองพันสามร้อย หรือ ห้าร้อยเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะแจกเรื่อยๆนะครับผมและนี่ก็คือซีรีส์นะครับหรือไม่ก็เป็น อี พี ของ ไล่ระดับตั้งแต่เวลหนึ่งร้อยถึง สองพันสามร้อย เลยแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันละหนึ่ง ไอ ดี นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกคอนเทนต์หนึ่งหรืออีกช่องอีกอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับผมมามาดูนะครับเวลเวลหนึ่งร้อยมีอะไรบ้าง บอกเลยว่ายังไม่ได้อัพอะไรเลยเฮ้ยมีคนแอบขอเพิ่มเพื่อนด้วย นะครับผมมากระโดดลงมาก่อนได้ไหม อ่าประมาณนี้นะทุกคนนะหนึ่งร้อยเป็นไก่ธรรมดานะครับตึงๆครับมีเงินอยู่แสนกว่าเองนะฮะ แล้วก็มีเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งนะทุกคนนะอ่ะร้านค้าก็ไม่มีอะไรให้แต่แต่แต่พี่มีคูณสองให้นะก็คือตอนนี้คูณสองอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าน้องเล่นไปก็เหลือประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบนะก็เอาไปลองเล่นดูได้นะครับผม อ่ะแล้วก็ผลยังไม่มีอะไรยังไม่มีนะครับมีแค่เงินนะครับมีแค่เงินสีเขียว หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับผมสองร้อยสามบาทนะครับแล้วก็มีคูณสองให้เท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนหมัดอะไรยังไม่มีให้นะครับสำหรับเวลหนึ่งร้อยเนาะ โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมจะให้รหัสเลยละกันทุกคนพิมพ์ตามคำบอกเลยเนาะหรือพิมพ์ตามคำพูดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพิมพ์เลยละกันนะครับไม่ต้องกลัวว่าไก่ตันจะมีไหมยังมีอยู่นะครับอ่าแต่ผมขออนุญาตแวะมาทำคอนเทนต์นี้ก่อนละกันก่อนที่จะมีคนทำไปก่อนผมละกันเนาะอ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบทำคอนเทนต์นี้นะเออนะครับผมนะ โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปลี่ยนรหัสสักครู่เดียว เดี๋ยวพี่เอาขึ้นหน้าจอนะทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะ นะครับผมเราผมพูดปุ๊บคุณดูพูดปั๊บเลยพิมพ์ตามปั๊บเลยนะฮะ อ่ะ ไม่ยากครับรหัสนี้ท่านๆง่ายๆหนึ่งร้อยใครได้แล้วอย่าลืมเปลี่ยนให้พี่ด้วยใครได้แล้วอย่าลืมเปลี่ยนให้พี่ด้วย นะครับอ่านะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยนะทุกคน อ่ะ อ่ะทุกคนพร้อมหรือยังครับทุกคนพร้อมหรือยังอ่ะผมพร้อมขึ้นหน้าจอแล้วนะครับผมพร้อมขึ้นหน้าจอแล้ว อ่ะ เลโก้นะครับผม ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี นะครับผม G O O G L E Z A O นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ ดี G O O G L E Z A O ครับ ส่วน password นะครับผมก็คือ G O O G L E Z A O หนึ่ง password อีกรอบหนึ่งนะครับ G O O G L E Z A ฮะ Z A O หนึ่งนะฮะ อ่า นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเพื่อนๆนะ อ่า นะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยนะทุกคนนะ ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้มหาเทพต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการแจกเลเวลในช่องนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนในการติดตามด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีสวัสดีครับ ได้เวลาข้าวมุยขโมย